สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIB GAMER นะครับแล้ววันนี้ครับพี่จิ๊บก็ได้มาสุ่มเสี่ยงนะครับในการเล่นเกมนะครับเกมสุ่มเสี่ยงอะไรวะ Skibidi Toilet and Nubik Survivor นั่นเองนะครับเกม Skibidi นะครับที่จะต้องมาเอาชีวิตรอดนะในการ Survivor นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวพี่จิ๊บเล่นให้ดูนะโอเค เอาละก่อนอื่นเลยครับเราก็ต้อง choose hero ก่อนนะครับในการเลือกฮีโร่นะเราจะเป็น Nubix นะครับเป็น Cameraman นะครับหรือจะเป็นเอ่อนี่ Titan Speakerman นะครับ Titan ที วี Man โอ้มีเยอะเลยนะแต่ละตัวนะครับโอ้โหแต่ตัวนี้ Nubix ก็มีนะเอาละโอเค ตอนอื่นพี่จิ๊บเลือกเป็นเจ้านี่ก่อนนะครับเจ้านี่ก็คือ Cameraman ธรรมดานะ เอช พี ห้าสิบนะครับมี เอช พี Regen นะครับก็คือการฟื้นฟูเลือดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ speed สองจุดห้า นะครับ damage ก็ไม่ค่อยเยอะนะเลือกอาวุธก่อนนะครับอาวุธตอนนี้ก็คือ เอส เอ็ม Juicy นะแล้วถ้าเป็นปืนไททันเหรอวะ เออแล้วก็ Viper เนี่ยนี่น่าจะเป็นปืนรัวนี่จะเป็นปืนแรงนะ โอเคว่ะ อ๋อแล้วเราไม่มีเงินนะต้องใช้เงินตัวนี้นะครับซื้ออาวุธเนี่ยเพื่อจะได้มีความรุนแรงนะจะเอาไททันนะปืนไททันนะลองลุยกันดูครับว่าเราจะเอาชีวิตรอดได้ไหมนะไปกันฮะ มาแล้วว่ะ โอ้ในปืนไททัน เอ่อเป้าหมายก็คือ first blood เนี่ยหาอะไรวะ อะไรบางอย่างเมื่อกี้ โอ้โหมันมากันเต็มเลยว่า เจ้าพวกห้องน้ำโอ้โห มีทั้ง โอ G-Man ก็มาครับแล้วก็พอ level up เนี่ยเราก็จะได้ up speed เนี่ยนี่ speed tonic นะ บวกเกราะนะครับบวกอะไรวะเนี่ยบวก speed สองเปอร์เซ็นต์ว่ะวันนี้บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเราจะได้เดินเร็วขึ้นนะ โอ้นี่ G-Man G-Man Toilet มาโอ้ G-Man Toilet มันยิงได้ว่ะ หาไอ้นี่นะ Elite Slayer นะครับอยู่ไหนวะ โอเคเอ่อบวก Attack Speed ครับยิงเร็วขึ้นครับ มา เราต้องหาไอ้ห้องน้ำอะไรสักอย่างเอ้ยไม่ใช่รูปปั้นอะไรบางอย่างนะเมื่อกี้ก็บอก โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมาเยอะยังวะ โอ้โหโอ้โห G-Man Toilet ฮะ เอ่ออันนี้บวก speed นะ Walkie Talkie นะครับแล้วก็ speed แล้วก็ mana กับ เอช พี ดีกว่าครับ โอเคมา มันมาวะโอ้ G-Man G-Man อึดนะเนี่ย โอ้โหมามามาโอ้มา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  มา โอเคบวก damage ครับพี่จิ๊บเอาบวก damage นะ toxic นะครับ ติดพิษว่าว้าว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 โอ้โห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  มาเยอะแล้วว่ะ ครับ เอ้ยเขาบอกว่ามีลูกศรชี้ไปข้างล่างน่าจะมีอะไรบางอย่างนะน้องๆอะไรวะ ปึ๊บ โอเคเอ่อบวกอะไรดีวะความแม่นแล้วกันนะ accuracy นะความแม่น อยู่ไหนวะชี้ลูกศรมาข้างล่างวะ บวก projectile speed เหรอเอา speed เดินเนี่ยครับ เราต้องการความคล่องแคล่วนะ เข้ามา ไอพวกห้องน้ำทั้งหลายโอ้โห G-Man Toilet โอ้โห damage บวก damage ฮะ เอาความแรงไว้ก่อนตอนนี้เราต้องทำภารกิจให้สำเร็จโอ้โหมันลุมเข้ามาใหญ่เลยว่ะ ฮึบเดินไปตามเดินไปตามเส้นทางนะ โอ้เงินก็เพิ่มเรื่อยๆฮะตรงนี้โอ้โหเฮ้ยนี่ไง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  เครื่องฮะนี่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 เจ้าหมอนี่เอาละเครื่อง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  ฮึบโอ้โหโอเค เอาว่ะ ได้ซื้อปืนเพิ่มว่ะอ๋อเราจะสามารถมาใส่สล็อตนี้ได้ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยสามารถใช้ปืนได้ห้าอันใช่ไหม เอาปืนนี้ปืนไฟเพื่อความมันนะ เออแล้วก็ซื้อไวเปอร์ได้อีกอันหนึ่งว่ะสองกระบอกเลยนะเนี่ย โอ้ว้าวโอเคครับได้ปืนเพิ่มมานะ อือหือสองกระบอกกลายเป็นโอ้โห เฮ้ย Attack Speed เพิ่ม Attack Speed โอเคตอนนี้ปืนพี่จิ๊บมีสามกระบอกแล้วน้องๆเฮ้ มาดิโอ้โห โอ้ย มันมากันเต็มเลยว่าแต่ตัวละตัวมันยิงอาวุธได้โอ้ยโอ้ยโอ้โห G-Man G-Man โหดเกินไหม แต่ก่อนดีกว่าครับน้องๆโอ้โห มาดิ ไอ้พวกนี้ไม่กลัวนะ นี่ลูกน้องกระจอกนะครับ ปุ๊บ G-Man โอเค เขาบอกให้ไปเป้าหมายที่สองนะ Attack Speed เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ขึ้นไปข้างบน บด Attack Speed อีกเข้าไปอีก ยิงเร็วขึ้น มา อัพเวลไปด้วยนะน้องๆนี่หูเบิก damage ครับเทสลาคืออะไรวะ หก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้เจอแล้ว เครื่องที่สอง มาอัปเกรดอาวุธโอเคเออโอ้โห ปืนนี่ครับ ฟีนลองส์นะ น่าจะเป็นลูกซองมั้งวะเออ นะครับโอ้ลูกซองจริงด้วยน้องๆยิงมั้งวะ ไม่เห็นยิงเลยเออนี่ไงต้องระยะใกล้ๆถึงจะยิงว่ะลูกซองอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย ลูกซองมันยิงไกลมากเลยนะ เอ้ยมันยิงใกล้ไม่ใช่พูดผิด แต่มันความแรงมันมีครับความแรงในการกระจายของลูกกระสุนน่ะ อึ๊บ อื้อหือเริ่มเยอะว่ะ ตามมาเต็มไปหมดแล้ว แก้ว ช่วยด้วย อ๋อรีบเดินไปข้างล่างเร็วอาวุธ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 นี่ไง เอาละอัปเกรดโอเคฮะตอนนี้ โอ้โหจะเอาอะไรก่อนเนอะมันมีปืนพวกนี้มันมีหมดแล้วนี่ว่า ลูกซองอีกอันแม่ โอ้โห ตายแล้ว ทำไงเนี้ย เอาลูกซองอีกอันแล้วกันนะ โอเค เราต้องรอจังหวะ ถัดไปครับ น่าจะเป็นปืนใหม่นะ เอช พี Generation ตอนนี้ฉันกำลังหา ไอ้ไอ้เป้าหมายของเราอยู่นะ ใช่นี่ป่าวะ นี่เปล่า เฮ้ย อันไหนวะ หาไม่เจอ อู้มันลงมาเต็มไปหมดเลย จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห น้องๆ โอ้ฝ่ากันไปไหวไหมเนี่ย น้องๆ โอ้ย น้องๆ มันมาเต็มเลย โอ้ย ตาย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  โอ้ย ฐานอาวุธฐานอาวุธ โอเค โอ้ย ฮึบ เอาละ โอ้โห ปืนใหม่ เฮ้ย ปืนใหม่ว่ะ มีดขว้างเหรอ เอาลูกซองออกไหม นี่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 เอาปืนนี้ฮะ แล้วก็ เอาลูกซองออกดีกว่านะ ลูกซองไม่มีประโยชน์ว่ะ เฮ้ย มีด มีด โอ้โห ทุเรศจัดนะมีด ขว้างโคตรช้า เฮ้ย แต่ปืนนั้นก็แรงอยู่นะ ปืนใหม่แรงอยู่นะครับ อือหือ ตอนนี้ เงินเยอะ แต่ เป้าหมายของฉันอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห G-Man Toilet น้องๆ อุ้ย โอ้โห เพิ่ม damage เพิ่ม damage อือหือ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาดิวะ คิดว่ากลัวเหรอ เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ป่ะ สุสานตรงนี้ป่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่ว่ะ เอาเวรละ โอ้โห โอ้โห น้องๆ นอนล้อม ไอ้บ้า เฮ้ย ตรงนี้ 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 โอ้ เอช พี Regen Regeneration โอ้ย อาวุธ ไอ้บ้าเอ้ย อาวุธ อาวุธไม่มีอะไรแล้ว เวรเอ้ย เอาปืนนี้ออกแล้วนะครับ ลองปืนใหม่นะ Template เจ็ดสิบสี่ นะ โอเค ปืนอะไรวะ ไม่ไหวแล้ว ไหนเลือดฉันจะหมดแล้ว ไอ้เป้าหมายนั้นอยู่ไหนวะน้องๆ ไอ้บ้าเอ้ย อยู่ไหนวะ น้องๆ พยายามเดินหาสุดแล้วเนี่ย มันไม่มีว่ะ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้ย กูโดนล้อม ไอ้บ้าเอ้ย อุ้ยเลือดจะหมด อุ้ย โอ้ย เลือดจะหมด ไอ้บ้า อยู่ไหนวะ ทางออกอยู่ไหน ทางออกอยู่ไหนก่อน โอ้ ไม่นะ เฮ้ยมันมาแล้วโอ้โหบอส เฮ้ย ไอตัวนี้ตัวอะไรวะ เฮ้ย มันมาโอ้ย น้องๆจะตาย ยาเอายาเอายาเอายาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดเหลือหก ไอ้บ้าเอ้ยเลือดเหลือหกแล้ว เฮ้ย งานเข้าว่ะงานเข้าว่ะ โอ้โหแพ้ โอ้โห โคตรโกง เยี่ย ฉันยังไม่ผ่านอะไรเลยเหรอเนี่ยโอ้โห rookie เหรอวะ rank rookie เหรอวะ โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห อ๋อมันได้มันได้ค่านี้มานะครับเราก็ เอาค่าตัวนี้นะครับมา มาปลดล็อกนะ แต่ละตัวนะครับก็จะมีพลังใช่ไหม เออความแตกต่างกันอยู่นะ Armor Armor แล้วก็พลังโจมตี เอช พี Regen ตัวนี้ Audio Man ว่ะ มันน่าจะ เอช พี เอช พี ก็พอเลยว่ะ ห้าสิบห้าสิบ อืมนี่นี่ Big Big Camera นี่ Titan Camera นี่ น่าจะไวขึ้นนะ โอเค อ่ะ Weapon เออ อาวุธมันล็อกอยู่ว่ะทำไงให้มันปลดวะ เออนะเมื่อกี้เราก็ใช้ไปเกือบหมดทุกเอ้ยยังไม่ได้ใช้พวกนี้ว่ะ Inferno อ๋อซื้อได้นี่ว่ะ อ๋อ โอเคโอเค อ่ะประมาณนี้ครับกับ Skibidi Toilet and Nubix Survivor นะเราก็สามารถที่จะใช้ Nubix หรือ Skibidi นะครับเข้าไป Survivor นะครับไปเอาชีวิตรอดในแมปนี้ก็ได้นะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เอ่อก็เดี๋ยวพี่จิ๊บจะแปะลิงก์ไว้นะมันเล่น on เว็บนะครับเล่นบนหน้าเว็บได้นะครับผมเอาละคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ ก้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกับเกม Skibidi นะครับ Toilet นะครับใครมีเกม Skibidi Toilet แนะนำเกมไหนสนุกสนุกนะบอกมาได้นี่พี่จิ๊บไปลองนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ